อันดับที่ สี่ กองพันลาดตระเวนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหน่วย RECON สังกัดในหน่วยนาวิกโยธินซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพเรืออีกแล้ว โดยก็ตามชื่อเลยนะครับผมกองพันนี้เนี่ยจะต้องถูกสร้างขึ้นมาสำหรับใช้ในการหาข่าวโดยเฉพาะทำให้ทหารทุกคนที่จบในหลักปฏิบัติการนี้ จะต้องมีทักษะการเอาตัวรอดพร้อมๆไปกับทักษะการหาข่าวที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงมีความสามารถในการจู่โจมแบบฉับพลัน และสามารถออกปฏิบัติการอย่างลับๆแบบเฉพาะได้ในทุกพื้นที่ ในน้ำบนภาคพื้นดินพื้นที่ราบ รวมถึงต้องมีความรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับการแทรกซึมและการถอนตัวอีกด้วย และหน่วยนี้นะ ยังมีการเรียนหลักสูตรปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และปกป้องบุคคลสำคัญอย่างเช่นผู้นำประเทศได้ด้วยสำหรับเรื่องระยะเวลาในการฝึกของหน่วย RECON แม้จะไม่ได้เยอะเพียงแค่ สิบสาม สัปดาห์หรือประมาณ สาม เดือนเศษเท่านั้น แต่ก็มีหลายๆคนที่จบออกมาจากหลักสูตรนี้ระบุว่าแม้จะใช้ระยะเวลาน้อยกว่าหลักสูตรอื่นๆ แต่ทุกวันทุกชั่วโมงของหน่วย RECON นั้นเป็นการฝึกโหดและหนักทุกๆวันเลย ไม่มีช่วงระยะเวลาไหนได้หายใจหายคออย่างทั่วท้อง โดยการฝึกพื้นฐานก็มีการฝึกยุทธวิธีต่อสู้ทั้งบนบกและใต้น้ำ ยุทธวิธีตั้งฐานหน่วยลาดตระเวน และที่สำคัญคือการฝึกใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารทั้งหมดทุกอย่าง รวมไปถึงการต่อสู้กับสภาพท้องทะเลที่หฤโหด การพายเรือยาง ข้ามฝั่งมากกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ฝึกว่ายน้ำ สิบ กิโลเมตร การเอาตัวรอดในป่า การฝึกสู้ในพื้นที่ศัตรูอย่างลับๆ และช่วงระยะเวลาสุดท้ายของการจบหลักสูตรนะครับผม ทหาร RECON ต้องได้รับการฝึกอย่างโหดที่สุด ด้วยระยะเวลายาวนานกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแบบไม่ได้พัก จะใช้คำว่าทุกช่วงเวลาของหน่วย RECON เนี่ย ทุกนาทีคือเวลาแห่งนรกเลยก็ว่าได้นะ และสำหรับอาวุธในการจู่โจมของหน่วย RECON ก็ต้องบอกไว้เลยว่ามีเยอะมากๆเหลือเกินซึ่งมาตรฐานแล้วก็แน่นอนแหละนะครับผมทุกหน่วยรบในไทย เอ็ม สิบหก เอ็ม โฟร์ เนี่ยต้องมีการใช้งานอยู่แล้วล่ะนะ และก็ยังมีปืนไรเฟิลจู่โจมสกา และปืนที่ถ่ายรูปสวยที่สุดอย่างปืน Heckler and Koch จี สามสิบหก หรือปืน เอช เอ สี่หนึ่งหก ดูไกลๆเนี่ยนึกว่า เอ็ม โฟร์ นะ ปืนสไนเปอร์ซุ่มยิง มีซาโคทิก้า ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผล หกร้อย เมตร อาวุธต่อต้านรถถังก็มีหลายตัวที่ใช้งานกันอยู่นะครับผมทั้ง อาร์ พี จี ขีปนาวุธต่อสู้โท เอ็ม สี่สิบเจ็ด ดากอนตัวนี้เนี่ยยังเป็นของเก่าอยู่นะจากค่ายของสหรัฐ ระยะยิงโจมตีไกลสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตรขึ้นอยู่กับรุ่นด้วย อาร์มบูส จรวดต่อต้านรถถังจากค่ายของเยอรมันยุคปี เจ็ดสิบ ที่มีระยะในการยิงสั้นๆนะครับผม สามร้อย เมตร ส่วนประวัติในการทำสงครามที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะหน่วย RECON เนี่ยการปฏิบัติภารกิจของพวกเขาหลักๆ ก็คือการต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะตั้งแต่เข้าสู่ช่วงยุคปี สองพัน นะครับผม อันดับที่ ห้า ก็อยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษแบบลาดตระเวนนะ กับกองพันทหารราบหน่วย Ranger ของกองทัพบก สังกัดกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ ในภารกิจรักษาส่วนพระองค์ ที่ตั้งค่ายฝึกของกองพัน Ranger เนี่ยอยู่ที่ค่ายวชิราลงกรณ์จังหวัดลพบุรี โดยหน้าที่หลักๆของหน่วยนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผม คือใช้กลยุทธ์แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ของศัตรู รวบรวมข่าวกรองข้อมูลเป้าหมายและจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ รวมถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลของศัตรู และต้องมีความสามารถในการดักซุ่มทำลาย และโจมตีขบวนขนส่งรวมถึงฐานศัตรู ซึ่งความพิเศษของหน่วยกองพัน Ranger เนี่ยระบุว่าต้องมีการวางกับดักระเบิดให้เป็นอีกด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดภารกิจของกลุ่มนี้นะ ด้วยความที่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเชื้อพระวงศ์ไทยทุกคนด้วย และต้องดูแลความปลอดภัยในเขตพระราชฐาน ซึ่งระยะเวลาในการฝึกก็ถือว่านานไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับผมประมาณ สี่ถึงห้า เดือนโดยปกติแล้ว ก็จะอยู่ที่ระยะเวลา ยี่สิบ สัปดาห์ โดยใช้หลักสูตรการฝึกที่ร่วมอิงการทดสอบร่างกายมาจากสหรัฐ แล้วก็ปรับหลักสูตรให้เข้ากับความเป็นไทยของเรา โดยระบุว่าช่วงการฝึกที่หนักที่สุดของหน่วย Ranger คือเดินทางไกลมากถึงกว่า หกสิบ กิโลเมตร ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อทดสอบขีดความสามารถของร่างกายโดยมีการบรรทุกสัมภาระหนักมากกว่า สี่สิบ กิโล ตลอดทั้งการฝึกนี้ และมีการฝึกโดดร่มแบบ Basic Airborne ด้วยการใช้เครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ หรือเครื่องบิน บี ที หกสิบเจ็ด จากฝูงบินทหารบก เพื่อพัฒนาความสามารถในการเข้าพื้นที่ของศัตรูในทางอากาศ เรื่องของอาวุธก็ไม่ได้แตกต่างจากหน่วยอื่นๆมากนะครับผมของกองทัพบกและกองทัพอากาศ ก็ยังคงเป็นการใช้ปืน ทาวเวอร์ เอ็กซ์ เก้าสิบห้า ของอิสราเอล เอ็ม โฟร์ เอช เค สามสิบสาม สไนเปอร์ซุ่มยิงก็จะเป็น เลมินตัน เจ็ดร้อย ยิงได้ไกลสูงสุด สี่พันหกร้อย เมตร ขึ้นอยู่กับลูกกระสุน ส่วนปฏิบัติการที่ผ่านมาและมีชื่อเสียงก็ยังคงเป็นงานทั่วไปนะในการต่อต้านก่อการร้ายที่ภาคใต้ มาจนถึงระยะเวลาปัจจุบันนี้ก็นานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เพราะนี่เรียกว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกชุดแรกๆที่เข้าไปจัดการกับกลุ่มก่อความไม่สงบโดยเฉพาะการบุกค้นในพื้นที่ต้องสงสัยในจังหวัดนราธิวาสและยะลา จนต้องตอบโต้ปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบอย่างหลายต่อหลายครั้ง และมาทำงานร่วมกับทหารพรานหน่วยคอมมานโด และกรมรบพิเศษต่างๆของหน่วยงานอื่นๆอีกด้วย อันดับที่ หก ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูกับหน่วยนี้มากนะครับผม เพราะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับหน้าที่ของหน่วยซีล อย่างเช่นหน่วยที่มีชื่อว่าหน่วยสงครามทุ่นระเบิดใต้น้ำ อี โอ ดี หรือ เนว่า อี โอ ดี หรือหากจะเรียกเป็นภาษาไทยเต็มๆเนี่ยจะใช้ภาษายากสักนิดหน่อยนะ ว่ากองประดาน้ำและถอดทำลายอมภัณฑ์ กรมสรรพาวุธทหารเรือซึ่งจะขึ้นตรงต่อกองเรือสงครามทุ่นระเบิดของกองเรือยุทธการแห่งกองทัพเรือที่ไม่เหมือนกับหน่วยซีลนะที่พวกเขาจะขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือซึ่งห่างกันเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้น แต่ทั้งสองหน่วยนั้นก็ขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการเหมือนกัน โดยหน้าที่ของหน่วยเนว่า อี โอ ดี จะไม่ใช่เป็นหน่วยที่สู้เป็นสู้ตายอะไรขนาดนั้นนะครับผม เพราะหน้าที่ของพวกเขา จะเกี่ยวกับทุ่นระเบิดใต้น้ำล้วนๆเลย เช่นการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การทำลายทุ่นระเบิดที่อยู่ในใต้น้ำ เพื่อเคลียร์เส้นทางน้ำ ช่องทางเดินเรือและฐานทัพต่างๆ หน้าที่สู้และปะทะเนี่ยเป็นหน้าที่ของหน่วยซิลเขานู่นนะ ซึ่งเรื่องของการฝึกก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับทุ่นระเบิดทางทะเลทุกอย่างนะครับผม ฝึกการวิเคราะห์แผนที่ทุ่นระเบิด เรียนรู้เทคนิคการทำลายทุ่นระเบิดและวิธีการควบคุมการฝึกปิดวงจร การใช้เครื่องมือในการตรวจหาสิ่งแปลกปลอมด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และก็ทั่วไปนั่นคือการฝึกเคลื่อนที่แบบเงียบเชียบ การฝึกตั้งแคมป์ ฝึกใช้เครื่องมือวิทยุ และตรวจสารทุกอย่าง ฝึกคำนวณน้ำขึ้นน้ำลง รวมถึงการฝึกช่วยเหลือและกู้ชีพต่างๆด้วยระยะเวลาในการฝึกของหน่วยนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยต้องใช้ความรู้มากกว่าแรงก็เป็นไปได้นะครับผมยาวนานถึงกว่า หก เดือนเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของอาวุธก็เป็นอาวุธหนักที่ดูแล้วไม่ได้ต่างอะไรจากหน่วยซิลมากนะครับผม ไรเฟิลมีทั้ง Heckler and Koch จี สามสิบหก SCAR L เอ็ม โฟร์ แต่ผมคิดว่าความพิเศษของหน่วยนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อาวุธหรอกนะ มันอยู่ที่อุปกรณ์ดำน้ำซะมากกว่า ข้อมูลระบุว่าหน่วยเนว่า อี โอ ดี มีชุดสูทดำน้ำที่ดำได้ลึกมากถึงกว่า ห้าสิบเจ็ด เมตร พร้อมกับหัวครอบดำน้ำอย่างรุ่น เค เอ็ม สามสิบเจ็ด ที่สามารถดำน้ำได้ลึกกว่า หนึ่งร้อย เมตร พร้อมกับระบบสื่อสารและกล้องใต้น้ำในตัว ส่วนภารกิจที่ผ่านมาของหน่วยนี้เนี่ยก็เพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมในการช่วยกู้เรือหลวงสุโขทัยช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาหรือการเคลียร์ทุ่นระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่สะพานจุฬาลงกรณ์ในช่วงของปี สองพันสิบแปด นะ อันดับที่เจ็ด นี่เป็นข้อยกเว้นพิเศษให้แล้วกันนะครับผม ไม่ได้เป็นหน่วยปฏิบัติการของทหารนะ แต่เป็นของตำรวจอย่างหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยแน่นอนจากปฏิบัติการที่ผ่านมาทำให้พวกเรานั้นรู้ชื่อเสียงของกลุ่มนี้เป็นอย่างดีมากๆนะครับผมในภารกิจการชิงตัวประกัน การต่อต้านการก่อการร้ายรวมถึงเหตุวินาศกรรมต่างๆที่ขึ้นตรงต่อกองบัญชาการตำรวจนครบาล เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งหน่วยอรินทราชจะมียุทธวิธีและการฝึกซ้อมเนี่ยเหมือนกับหน่วยสวาทเลยนะที่ต้องฝึกการซ้อมรบในระยะประชิดทุกอย่างเทคนิคการเข้าตีตัวตึก การเคลียร์ห้องที่ถูกปิดตาย การชิงตัวประกัน การฝึกต่อสู้ในที่แคบ การโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์สู่หน้าผาหรืออาคารตัวตึก ซึ่งการฝึกของหน่วยนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะใช้ระยะเวลาในการฝึกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผม บางแหล่งข่าวก็ระบุว่า สาม เดือน บางแหล่งก็ระบุว่า หก เดือนเลยนะ โดยตำรวจที่จะเข้ามาเป็นหน่วยนี้ได้ต้องผ่านการคัดเลือกจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่มีความพร้อมสมรรถภาพทางด้านร่างกายและจิตใจที่สูงมากๆ อีกทั้งแม้จะฝึกจบจากอรินทราชไปแล้ว แต่ทุกไตรมาสตามข้อมูลก็ระบุว่าต้องมีการฝึกขั้นพื้นฐานตลอดไปนะ เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์จริงของโลกได้ และบางครั้งเนี่ยอรินทราชต้องมีการเข้าไปฝึกซ้อมยังต่างประเทศอย่างเช่นเยอรมนีและสหรัฐ ส่วนในเรื่องของอาวุธก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าเป็นหน่วยที่ขนมาร้อยแปดพันอย่างเลยนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปืนกลขนาดกระทัดรัด อาวุธปืนกลเบาอย่างเช่น เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ ของประเทศเบลเยียม ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า เยอรมัน อูซี่ ควิสเวสเตอร์ เป็นแบบสมัยใหม่ค่อนข้างจะเยอะ หรือหากมองไปที่ปืนไรเฟิลหนัก เท่าที่เห็นมานะอรินทราช ยี่สิบหก ยังคงใช้ปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็ เอฟ สิบหก อยู่นะครับผม คือรายการอาวุธแต่ละอย่างของหน่วยนี้เนี่ย หลายอย่างมันสื่อให้เห็นเลยว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะเล็กนะ ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในระยะประชิด ภารกิจหลักในการต่อต้านความไม่สงบที่เรารู้จักกัน ก็คือเหตุการณ์ที่ห้างโคราชอย่างในห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ในช่วงของเหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบ หลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในช่วงของระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาจะจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับผม การปล้นร้านทองที่ลพบุรี เหตุการณ์จับตัวประกันบนรถทัวร์ที่เอกมัย รวมถึงเหตุการณ์ปล้นปั๊มน้ำมันช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรียกเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมมีตัวประกันเนี่ยอรินทราชจะถูกส่งไปแทบจะทุกงานเลยนะ